รถไถมากันนี่ตกเลยเนาะ ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่รถไถปี้เลยจมน้ำเลย
ไปโตไปเอาเงินพอหาแสนก็จะพาทัศนะ2 ชั่วโมง
ซอยจุปลา เสียใจ
ทักทายสบายดีสวัสดีเมื่อทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เฮากับสิพาทุกคนไปพายเรือนะทุกคนไปพายเรือทุกคนบ่แม่นพายเรือแข่งนะทุกคนไปพายเรือ โดยสารทุกคน ส่งคนข้ามน้ำเนาะเพราะว่ามื้อวานนี้ฝนตกแห้งทุกคนพายุเข้าเนาะและเฮ็ดให้น้ำแก่งมาหรือว่าน้ำท่วมแหละทุกคน น้ำท่วมทางเนาะทางระหว่างบ้านผักขยากับบ้านทาดอกแก้ว และมื้อนี้เฮาก็สิไปพายเรือขนส่งผู้โดยสารทุกคนเลยไปซอยไอ้บิมเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นโทรมากันนี่ว่ามาพายเรือซอยแน่ว่ะ พอดีน้ำแกงกำลังมานะทุกคน อยู่ระหว่างบ้านทาดอกแก้วกับบ้านผักขยาเนาะทุกคนเนาะ พอดีเป็นเส้นทางหลวงทุกคนเพราะว่าคนใช้การสัญจรไปมากก็หลายเนาะทางเส้นนี้เพราะว่า มันเป็นเส้นทางสู่ตลาดนะทุกคน ป้าเป็นได้ก็ไปเบิ่งน้ำกันเนาะทุกคนเนาะ น้ำแกงกำลังมาทุกคนตอนนี้ไป ทุกคน น้ำกำลังมาทุกคนเลย โอ้น้ำกำลังมาแห้งทุกคน โต โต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 เท ใส่น้อยบิมเนาะ อ๋อรถไถก็จะสิท่วมจักรกันทุกคนเลย ลึกไอ้ดิมาแห้งไอ้ดิ
ไข่น้ำเลย แน่
ไปทางใดนะ
ย่า เป็นตลาดมาทบาท
อ๋อนี่ทุกคนน้ำขึ้นสูงเลยเนาะ
โอ้ยนายดิ ได้ คะแนนจักนะครับ คะแนนโมท่วมกอง
รถ
แม่น้ำท่วมอยู่ไทยเขาขี่เป็นท่วม มันบ่ท่วมไม่ได้รถบ่ท่วมนี่นะกอง ไปได้ท่วมนี่ ลงไปเลย
เอารถจ่าเมื่อแล้วก็เขาหิวข้าว ลูกไม่แล้วรถนะ ไม่ได้กินข้าวเช้าอ่ะเพราะนะกินแล้วมาข้าวเช้า
เอา
ยังไม่ได้กิน
ว่าสองท่านเสียมือได้สบอก โอ้คือเก่งแต่เนาะ
ค่อยจะบ้าเราจะว่าจะ ค่อยจะที่บ้านเขาจะได้ยาง
มีแต่ขี่รถ
ไปลุยเลยบ่ เนี่ยลูกค้าก็เก็บอยู่ได้ ไปใส่บริการก่อน
คันหนึ่งคันหนึ่ง
เอาเทื่อขั้นนะอาจารย์นะ
เอาดอกสองเฮือเฮาหมดมาฐาน
ข้างหน้าบ่คุณนะ จะเอาใบใหญ่แล้วมันจะคัดง่ายนะ พี่ ขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้
นี่จะน้อยเขาไปนี่จะน้อยเขาไป
เด้
ที่เออน้ำเปิ้ล
ไป เพิ่นมาแล้วบ่
เอาอะไรขึ้นก่อน
โทรเอาเฮ้ยโทรเอาไปแล้ว
ข้างเขาแล้วก็
เหนียวค้างเลยบ่
เอาทางหน้าน้ำเจ้าทางหน้า
โอเค เอา
ขับเลย
จะยังน้อยหนึ่ง
กลาง
เออ
กลาง
ขึ้น สูดได้ เยียบ
ตัวมันขาด
บดถึงเลย เออ อยู่เลย ได้บ่
ไปเรานั่งข้างหลังจับ
เออ อยู่ได้สันนี่ ขึ้นเลย
เจ้าหลังนี้
ขึ้นจับมันเลย ซื้อ
เอาหัวไปออกไป
ไม่เสีย อ่ะขึ้นเลย
นี่หัวมันตั้งกันด้วย
นั่งแล้วเลยจ้ะ เออ อ๋อ ได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แมน
เอาขั้นนี้ได้เด้
ได้
ไปเลย
นั่งเครื่องกลางนะคุณนั่ง
ไล่น้องมอมอนนะบ่ น้องมอมอนนะบ่
ยูทูบเบอร์ทั้งหมด
ว่าอยู่
ดังแล้วเจ้า
ลงมาเลย เจ้าชิดได้บ่เอาเลยเนาะ
เออหลุดเลย
เอายุ่ม สูนกันละ
คือเด้อ เดียว
เพิ่นลำเฮาหูเฮาอยู่ย่านคันนี้ต่อเลยคันแดงนี่
ได้ถามไอ้ไอ้บิมไปได้ไอ้บิมสองคน ทั้งรถ40
เอาขั้นนั้นเลย
ไอ้บิม ไอ้บิมมีบ่ไป10ป่ะ
มีอยู่ตอนนี้
บ่มีจ้ะ เนี่ยน้ำอ้อตัวบิดนี่เลย
แล้วนางดีๆแล้วทำเด้อ
ใจบ่ไร ทูเบอร์ชื่อดัง อันนี้เนาะ โอเคเอาจัดให้ บ่ คันไหนก่อนคือคันนี้นะ คันนี้ก่อน
ให้คุยไป
ฮะ ยังบ่ได้อยู่ เอาหาก่อนจะได้มาเอาให้ เดี๋ยว
ล้างคุณลุงล้างคุณลุงล้าง
ขากลางดิ
ธรรมดายางมีคนญาติเนาะ
ไอ้พี่มันคือบอกลงมาพักเดียว
ยาง
บ่อันนี้แหละ
อันนี้บ่
คำขึ้น
ขากลางเนี่ย ยังอีกเลย ขึ้น
ถอยมาถอยมา ถอยมา
ก็แต่บจุได้ ไม่ใช่บจุได้ ครึ่งอ่ะเนาะ
คือเอ็นเหรอวะ
มาเองได้เหอะมึงเองเอานะก่อน
ไม่โอน
เออเอาสิครึ่งรถนี่เจ้าอยู่เพื่อเอา
เอายางก่อนเด้
ยางอ่ะบ่
เออย่างไปย่าง
ได้ก็ได้
มาเจอจ้ะ
มาแต่นะไป
โอ้มันคือพูดเลย มันกำลังมาเนาะมาอยู่แล้วนะ
จวด จะพาไปเดี๋ยวว่าพี่ เดี๋ยวสิจับรถเด้อ โอเคโอเค
ขึ้นได้ไหม
อย่าติงเด้ออย่าติงเด้อ
อย่าใจเด้อ กันใจไว้เด้อ กันใจเด้อ
ไว้หายใจแห้งเด้อ
รอดกันใจไว้เด้อ
หมดทั้งหมดนี่ ดึงเลยเด้อบินเด้อ
เฮ็ดจักรยาน อ๋อเปิ้ลมันพายเฮ้อวันนี้น่ะ
จิบจิบจิบ
อยู่น้ำพังก็ได้นะ
โอ้ยานได้มันบุเพได้ เอายานนะสุ
ย่านก็
อยู่ เด้อเด้อเด้อกินหน่อย เด้อเห่าลงก่อน โอเค
แยกวะ
เบิ่งถอยเลย ไอ้บิมถอยมานี่ก็ได้ไอ้บิม ถอยมาถอยมา
ถอยถอยเว้ยเผา
ก่อนเด้อ
เจ้าของรถเด้ <laughs> ได้บัตรใช้บริการบ่ เอา เจ้าของรถเจ้าบ่
เออ
เออ ไอ้พี่ 20,000
โอ้ได้ส่งประตูผ่านอ่ะ
นี่แหละ 20,000
สีเขียวนะ
เออเดี๋ยวเอาให้
นี่
อันนี้
จับไป
ไปเลย
โอ้
โอ้
เขาได้จะแก้วแรงเพิ่นว่า
เจ็ด
มองเงินเลยก็ได้
กลางเนาะ
กลางขึ้นนี่ ดูไปให้มันจำ
ได้บ่
นี่เรานั่ง
จะนั่งยังโยกแล้วก็จับรถเลยเด้อ จับแล้ว อ่ะแม่พี่เลยพี่เลย แม่ค้างเลย โอ้เลิกเลย โอเคเด้อ ขา
มือบ่
ได้ เด้อ อย่า เฮ้ยอยู่นี่เลยบ่ายบิม ไอ้บิมเท่าไร รถทั้งคน30ไหมอีก10ครับ จ่ายได้เด้อ
ปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อน
นี่เด้อ
พี่เอาหัวตาม
เออรับได้อยู่ เอ๊ะบิม เงี้ยแท้
ผู้โดยสารนะเอื่นนั่น
เน้นถ่ายเบื้องนี้เด้อบิมเด้อ เดี๋ยวสีหนังกลางให้
เลิกสนามนี้เนาะโอ้โห
โอ้เลิกเลย
แล้วนี่เถอะ
มันเป็นให้หน้ามาแถวนี้ ใจร้าย ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงทุกคนผู้โดยสารก็เงียบแล้วตอนนี้เนาะ
ไว้จะนั่งสบายมันใส่มองไหน
เรือโดยสารเขาก็เงียบแล้ว พักผ่อนก่อน
ที่ข่าวอยู่ทัดแก้วพู
เติมพลังก่อนคนเนาะ
เดี๋ยวไปเอาข่าวไป
กินข้าวกินน้ำก่อน ช่วงนี้ก็ผู้โดยสารก็เงียบได้แล้ว กินข้าวแห้งก่อน
หาปูหาปลาไปกิน ไปนี่ เดี๋ยวนี้เนาะ
ชักลากไปเลยนำลงเพียงแอลใส่แล้ว
อ๋อเล่มน้ำมันสกาวมา กันไปลูกที่ข้างเลยยู่ กันลูกตกข้างเลยยู่ อุ้ยขับรถจนเถ่าแล้วยังให้รถค่ากับค่าเลยครับ
ทุกข้างนะทุกนอกข้างเอา
น้ำไหลมันจะปี เฮ้อจนดุ้ง
โอ้ยโอ้ยเป็นเล่นก็ได้ การโลก
ยัน
โอ้เกิดอุบัติเหตุทุกคนเลย รถไถจมกันนี่เนาะถ่าย ลงไปซอยเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปซะกินนี่บ่ได้อัดคลิปซะ รถไถมากันนี่ตกเลยเนาะ ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่รถไถปี้เลยจมน้ำเลย
มาใช่เนี่ย มาไปชวนเลย เอาเงินมาส่งเงินมาพ่อกิน
รถไถคันนั้นนะทุกคน ตกน้ำกันนี่เนาะหากระซอยขึ้นมาได้ โอ้เกิดอุบัติเหตุทุกคนเอ้ย
ลุยรถหัวหน้ารถเจ้า
อันตรายอันตราย ไปบ่ทื่อทางเนาะ ผู้เขาบ่จักทางนะ อันตรายอันตราย
ปีนลง ฮะปีนลงสะห้องนี่
ขี่มาแล้วปีนปั๊บเลยบ่ มันลงอะไรมันลงหงตัวนั้นนี่
โคตร
ลงห้วย
แล้วไปนิ่มโคตรน้ำ5 เมตรไม่7 เมตรมันใส่บ่ได้ตัด
ไม่ได้จะตัด
มันแตก
มันมาบ่ได้บ่เนี่ย เข้าบ่ได้มา
ไม่
โตแล้วพอหาแสนเป็นภาพทัศนะ2 ชั่วโมง
เต็มเต็มไม่
รอบแรกเนาะรถโดยสารก็ได้มาถอยมาเอาอยู่ฝั่งเมืองนี้ ทางเมืองนั้นก็รถโดยสารมาส่งกับขี่เฮือข้าม ลูกค้ามาแต่สวรรค์เนาะ คนโดยสารหลายหลาย เอาเด้อ
โอ้ยรถไม่ยัดออกรถล้างเลย
ไปพอเดียวนะเว้ย ไปพอเดียวนะ
อ้าว มาโลท่องสิบไลบ่ ลงบ่มีบ่พันลง
ลิฟต์ลงเหมือนกันยังมีคนดึงจอยอยู่ ยังมีคนดึงจอยอยู่รถไฟลิฟต์ลง ลงลงลงจะห้องโลกลีทางมอสโหตีนเลย มาสิเนาะปกติมันไม่ได้ลงย่อเป้ของหมา มาบักเยอะเนาะ
มาบ่นะ
จับมันเลยนี่ มาลงนี่
คนตายไม่ยังบ่ตาย มา อาจจะติด มันจะติดระดับหนึ่ง วิทย์มันตีให้ วิทย์ตัวนี้มันตีให้ไปทางหน้าแกท่าไปแล้ว
อ่ะคน
กันอยู่โยกตัวนั้นสูง
คลิปนี้ก็ จบสวัสดีก่อนนะทุกคนเนาะ
เอาโค้งน้อยแล้วมันวิทย์
มาเป็นแอดเธอร์มือหนึ่ง คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนทุกคน เจอกันในคลิปตกปรากฏเนาะน้ำลง คลิปนี้ขอลาไปก่อน
นี่ก็คว้าโห้ยแล้วคว้า
สบายดี
กว้างแล้วโห้ยน้อยคว้าอ้อนี่ก็คว้าอ้อแล้ว เฮ็ดเป็นโคนนี่กดชุดเลยนะ
เยอะนี่เลย